สวัสดีค่ะพบกับช่องดู Zister สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งในการ reaction ใน Zister React นั่นเองค่ะ และเย่เราจะมา reaction เพลงของลูกชาย
เด็กอ่อนประจำค่าย beoncloud ของเรานะคะ
ของ พวกเรา
น้องบาร์โค้ดค่ะ
เย่ซึ่งตอนนี้เราก็มาดูกันแล้วนั่นเองจะมาดูกันในวันนี้ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะสำหรับตัว MV เพลงไม่อยากฝันดี No More Dream ซึ่งจะเป็นเพลงประกอบในซีรีส์เรื่องเพื่อนตายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไม่อยากฝันดีของน้องบาร์โค้ดโอเค
ปะ
เรารีบไปดูดีกว่าอยากดูแล้วอยากดูแล้วเร็วๆ 3 3 2 1ไม่อยากจะฝันดี
ไป อุ้ย อุ้ยมือใครอะ
ดูน้องสิ
มือแต่ผมหลังเหมือนอยู่นะ
เมื่อคืนฝัน ว่าเธอ และฉัน นอนจับมือกันมองดวงดาวนับร้อยพัน
ตอนไปฟังเพลงว่ามัน feel ว่าอกหักแล้วอะพอยิ่งมาดู
แววตาคู่นั้น
MV อะ
งดงามกว่าทุกครั้ง
มันดูยิ่งอกหักกว่าเดิมอีกอะ
จนเธอเลือนลับ หายไป ตื่นจากฝัน เมื่อคืน
เวลาเดินไวมากเลย
อีกครั้ง ภาพจำเหล่านั้นยังคงวนอยู่ทุกวัน
อุ้ย นาฬิกาก็แอบ มุมคล้ายอยู่นะ
แค่ภาวนาไม่ให้ฉันคิดถึงมัน แต่สุดท้า
มึงนั่นน้องร้องไห้ปะ
อุ้ยดูซีนเมื่อกี้ดีมาก
ย แค่เรื่องราวนั้น
โอ้
อุ้ยซีนนี้สวย
ที่มีเธอและฉัน
ออร่า
เบาๆหน่อยอย่าเสียงดังเกินค่ะดึกแล้ว
อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอ
อ๋อตัดคัด ในตัวของซีรีส์มาให้ดูด้วย
ดบอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก เจอเธอในฝั
เนี่ยมัน something แล้ว
เดี๋ยวนี้น้องบาโค้ดแบบยิ่งโตนานวันยิ่งหล่อขึ้นเลยนะ
ที่เดินตรง
เออ
พูดเลย
นั้น
เดี๋ยวนี้โตแบบโตแล้วหล่อหมดแล้วอ่ะมันไม่น่ารักเหมือนเดิม
ไม่อยากจะต้องฝัน
จะถาม
แล้วอ่ะ
ถึง
เธอ
บาโค้ด
เธอ
หน่อยนะ
อ่ะ
เธอลืมทรงผม
เพราะตื่นมาไม่มีเธออย่างเคย
น้องเวอร์ชันแรก ไปแล้วยัง
ไม่อยากจะฝันด
แล้วดูตอนีนี้ดิน้องคือแบบดูดีเวอร์
โอ้งานสายตาเธอดูก่อน
เพลงที่เธอชอบฟังทุกครั้งฉันยังเปิดมัน
บิโอโอซีอะไม่ต้องพูดเลยอะเพราะว่าเรื่องประกอบสีอะคือเขาอะ
ทุกคืน ซ้ำๆคิดถึงเพียงแต่
เขา
ของมัน
วัน
ใส่ใจ
แน่อยู่แล้วอะ
เขาใส่ใจดีมากงานแบบ
ที่เรา จากกัน คงเจอเธออีกครั้ง
ตั้งแต่
คื
คีกับเมงสูงอะเขาทำภาพสีมาได้สวยอะ
นนี้เก็บเรื่องราวนั้
เพราะงั้นไม่ต้องพูดเรื่องแสงสี
อารมณ์มา โอ้โห
ที่มีเธอและฉัน
ใครช่วย
อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอด
ใครช่วยในการ ออกแบบฉากถ่าย MV วะ
บอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอ
รู้ปะ แล้วซีนม่านอ่ะเนี่ย
ก
ซีนเนี้ย
เธอจะได้ฝั
ดีอ่ะ inner น้องมาเต็มมาก
อุ๊ย ใครอยู่หลังม่านอ่ะ
นที่เดิมตรงนั้
เก็บมุมได้ ใช่ คอนดักเตอร์วะ
นไม่อยากจะต้องฝันถึงเธอ
หรือว่า ไม่มั้ง
เพราะตื่นมาไม่มีเธออย่างเคย ไม่อยากจะฝั
เฮ้ยมึงน้องร้องไห้เห็นไหมอ่ะ
น ที่เราอยู่ด้วยกันโอบกอดฉันในความฝั
มา เห็นข้างหลังอีกเลย
น
เนี่ยน้องนอนแล้วก็
ยังคงเจ็บช้ำอย่างเดิมทุกครั้งเพลงที่เธอร้องให้ฉันฟังฉันยังจำได้เสมอ
เสียง มาด้วย
แล้วแหละ เสียงคอรัสที่เราคุ้นเคยกัน
สวยอ่ะ ตื่นจากฝัน BOC
VOC คุณเห็นเมื่อกี้นะ end credit ตั้งแต่โปรดิวเซอร์ทำ Sound Alliance หน้าต่างๆมีแต่ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยค่ะ
จะเจอชื่อ
เจฟซาเตอร์
คือความเด็กเด็กของเขาเนอะเด็กอ่อนเขาแบบ
เด็กปั้นเขาอะเนาะ
เด็กปั้นเขาไงก็ต้องแบบนิดนึงสิ
อุ้ย แถมมีความแบบ อุตส่าห์ยังมาร้องแบบเป็นคอรัสให้ในท่อนช่วงท้ายๆให้ด้วยอันน่ะ
ลองคุยกันเรื่อง MV ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่าถือว่าเป็นไงบ้างทำออกมาดีดีตามที่คาดไหม
ชอบ รู้สึกว่าดีแล้วคือชอบเพราะว่าสีอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะ beoncloud อ่ะคือ แน่นอนว่าตั้งแต่KP ยันไปถึงแมนสวงอ่ะมันพิสูจน์มาแล้วว่าทุก
เขาจัดสีสวย
งานของ
เขา
BOC อ่ะเขา
ปั้นสีสวย
ปั้นสีจัดสีมาแบบทุกองค์ประกอบได้สวยอยู่แล้วเพราะงั้น MV เนี้ยเลยไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าคือมันสวยจริง
อันนี้ไม่ได้อวยน้องใช่ไหม
ไม่ได้อวย
โอเค อันเนื้อเรื่อง จากที่ดูมันก็ตรงมากที่ว่าไม่อยากฝันดีแล้วคือน้องแบบว่าแสดงท่าทางออกมา
ไม่อยากฝันดี
inner ได้แบบดีมากในการถ่ายทอดอารมณ์แบบ ความรู้สึกแบบที่ฉันนอนหลับฝันตื่นขึ้นมามันมีสิ่งทุกอย่างที่แบบอยากทำต่างๆอะอยู่ในฝันหมดเลย แบบ
อืม
ไม่ว่าจะแบบทำอะไรอย่างที่ใจต้องการอ่ะมันเกิดขึ้นได้หมดแต่ว่าอย่างที่บอกพอเมื่อตื่นขึ้นมามันพบความเป็นจริงแล้วมันไม่สามารถยอมรับได้ว่า ถ้าฉันตื่นขึ้นมาแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้ในขณะที่ความฝันของฉันอ่ะมันเป็นอย่างที่ฉันต้องการอ่ะ มันแอบทรมานแล้วมันแอบเจ็บอ่ะ
อืม
แล้วน้องแบบถ่ายทอดออกมาดีแล้วก็การร้องเพลงของน้องพัฒนาขึ้นมากจากวันที่เราเคยฟังน้อง
เพลงแรกของน้องอ่ะ
เพลงแรกเนาะตั้งแต่เพลงนี้ชื่อว่าเธอกลับไปฟังน้องโค้ดร้องเพลงสดอะที่ฮอว่าที่คอนเสิร์ต BOC มา ถือว่าน้องพัฒนาขึ้นมากจนถึงตอนเนี้ยดีแบบดีขึ้นมากแล้วแล้วเชื่อเลยว่าต่อไปอะ ถ้า BOC นะถ้า BOC ดันน้องแบบยิ่งกว่านี้ในด้านการร้องเพลงอะฉันว่าน้องไปได้ไกลเพราะว่าน้องแบบ ทำฝึกมาแล้วพัฒนาตัวเองมาแล้วแบบเหมาะกับการเป็นศิลปินมากอะ
จริง แต่ทีเนี้ยที่มันยังตะกิดตะขวงใจฉันอยู่อีกเนี่ยก็คือตั้งแต่พอมันปล่อย
แต่คุณ
teaser มาปุ๊บอะฉันอยากรู้ว่า
ว่า
เจ้าชายในฝันของน้องโมดคือใครอะคนนั้นอะ
นี่แล้ว
แต่คือตลอดดูยันจบมันก็ไม่เฉลยเลยว่าคนนั้นคือใคร
มันไม่ เฉลยใช่ไหม ไม่แต่เอาจริงๆนะเขาแอบคิดอยู่รู้สึกว่าในฉากใน MV อ่ะมันฉายออกมาให้เห็นเยอะมาก
แต่
ว่าคนในฝันอ่ะ
อาจจะเป็นคอปเปอร์
อาจจะเป็นคอปเปอร์เพราะว่ามันมีช็อตคอปเปอร์โผล่มาหลายฉากมากแบบ
ใช่ แต่คือช็อตที่โผล่มาคือมันเป็นช็อตที่มันเป็นที่เขาถ่ายในตัวซีรีส์อ่ะเขาเอาเพราะว่ามันจะมีบางฉากในเพลงเนี้ยเขาเอาจากในตัวซีรีส์อ่ะเอามาเหมือนแปะประกบในเรื่องนี้ไปด้วย
พอๆกับบาร์โค้ดเลย แต่มันแอบคิดเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าพระเอกในฝันของน้องบาร์โค้ดอ่ะคือคอปเปอร์จริงๆอ่ะ งั้นแปลว่าในเรื่องอ่ะตัวละครนนท์ต้องมีความคิดหรือว่านึก something อะไรกับตัวละครของคอปเปอร์หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าคอปเปอร์เป็นตัวละครหลักในเรื่องใช่ไหม
แถมอย่าลืมว่า ถ้าใครดู teaser ก็คือเห็นเนาะว่าตัวของ ตัวละครคอปเปอร์อ่ะกับตัวของบาร์โค้ดอ่ะคอปเปอร์จะเป็นคนที่อยู่คือเหมือนจะเป็นคนสนิทกับตัวละครของน้องบาร์โค้ดอะที่สุด
ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าหรือว่า ใน MV เนี่ยมันเล่าถึงเรื่องความฝันของบาร์โค้ดใช่ไหม ก็ไม่แน่ว่าถ้าเป็นในซีรีส์อ่ะมันก็มีส่วนอยู่ที่ คอปเปอร์จะมีส่วนในการที่ทำให้ตัวละครของบาร์โค้ดอ่ะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ต้องรอดูในซีรีส์
ไปรอดูกันในซีรีส์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราสองคนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับการ reaction ของ Zister Reaction นะคะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ